สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านหมีมากันที่ YUDEE POOLVILLA นะคะ วันนี้เราพาเด็กๆ พาคุณยายมาพักผ่อนนะคะ YUDEE POOLVILLA เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ เราก็เพิ่งมาถึงกัน เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะคะว่าเป็นยังไง สวยไหมคะ อ่า อันนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องนั่งเล่นโต๊ะกินข้าว ทีวีเนาะ คุณยายจะพักห้องข้างล่าง ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ
สระว่ายน้ำ
อันนี้ อันนี้จะเหมาะกับคุณยายเนาะ กับหลาน
สระว่ายน้ำช่วยกัน
ตัวเล็ก จะได้ไม่ต้องขึ้นบันไดชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกัน
หลังบ้าน
เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะ
จ้า
ชั้นสองก็จะมีห้องนอน สองห้อง คือที่เราจองมาเนี่ยจะเป็น สามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมี ผ้าเช็ดตัว ห้องน้ำในตัวทุกห้องเนาะ นี่ อันนี้เราก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้พัก อ่า ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน อือฮึ ตรงนี้ก็สามารถที่จะออกไป เอ่อ ระเบียงได้นะคะ ตอนเย็นๆ นั่งชิลๆ อ่า ห่วงยางทางที่พักเขาก็จะมีให้นะคะ น่ารักมาก เด็กๆก็ชอบ อย่าพึ่งนะคะ
แป๊บนึง เดี๋ยวสิดูน้องอยู่
เอาเอาปิ้นว่ายน้ำให้ยายดูที่ลูก
เด็กๆก็เล่นน้ำกันเพลินเลยนะคะ
ไปเรียนอ่ะแล้ว
สระกว้าง
แม่ แม่หนูไปกระโดดก่อน
คุณยายก็นั่งเฝ้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมมื้อเย็นนะคะ คุณยายกำลังทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีครัวนะคะ
หอมค่ะ
อ่า
อะไร
อย่าไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนลูก
เราหุงข้าวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิ้งย่างกัน มื้อเย็นนะคะ เด็กๆยังเล่นน้ำกันอยู่เลย อันนี้ก็เป็นอาหารเย็นของบ้านหมีนะคะ ที่เราเตรียมกันนะคะ ก็จะมี
เขาเล่นน้ำ
กุ้ง มีหอยนางรมเนาะ แล้วก็มีเนื้อนะคะ
แม่
อ่ะ
ปิ้นไปแว่นตาหนูให้น้องหน่อย
ย่างเลยลูก พี่ฟ้าย่างเลยค่ะ
พี่ไม่ใช่แว่นตา
ป๊าป๊าเอามีดตัดถุงปลาหมึก
น้ำน้ำหยด
อันนี้ไม่ใช่ของหนูลูกของพี่ปิ้นเขาอันนี้ เก็บดีๆเออ อันนี้ของพี่ปิ้น
เขาก็จะมีครัวให้นะคะ แล้วก็ทำ
น้ำเยอะนะ
ครัว
เออน้ำตกเออเยี่ยมไว้งั้นละลูก
เดี๋ยวเราจะย่าง
นี่ครับปลาหมึกครับวันนี้เราย่างปลาหมึก
อย่าไปจับ นั่งลง
ครับโอ้โหน่ากินมากเลยนะครับ ว่าไงฟ้า แต่ฟ้าย่างอะไร กุ้งตัวใหญ่ๆหนูชอบไหมคะ เออชอบค่ะ เรากินกันนะวันนี้เรามีซีฟู้ดมีหอยนางรม อ่า เรามีปลาหมึกนี่หมึกอะไรเนี่ยหมึกอะไร คางหมึกเสียบไม้ ซื้อจากไหนบอกสิ แมคโคร อยู่ใกล้ๆครับไปแป๊บหนึ่งได้ ง่ายๆ
แม่โคสี่ศูนย์
เออฮ่าแน่นอน
เดี๋ยวขอตัวทานมื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูกันอีกทีนะคะ อ่า ตอนเช้านะคะ เราก็ทำข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้งหมูสับนะคะ ที่นี่จะไม่มีหม้อนะคะ เราก็เลยใช้กระทะในการต้มนะคะ ตอนเช้านะคะ เด็กๆก็เดี๋ยวจะเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้า เล่นน้ำกันนะคะ ตอนเช้าก่อนกลับ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อาหารเช้าเราก็จะมีไส้กรอก มีข้าวต้มหมูสับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาหารเช้าเรา
นอนเฉยๆเหรอ
ข้าวต้มกุ้งหมูสับ สำหรับทริปนี้เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะคะ ต้องขอบคุณ เอ่อ ยูดี พูลวิลล่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาก็มากันได้นะคะ เจ้าของใจดีมาก เด็กๆเล่นน้ำกันเพลินเลยนะคะ
ไม่เป็นไร โอ๊ย ไปใจดี
สนุกไหมคะ
ไม่เป็นไร
สนุกไหมคะ
ค่ะไม่เป็นว่าเว้นตา
อืม
ไปดูใส่
ทริปหน้าบ้านหมีจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม บ้านหมีด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube บ้านหมีท่องเที่ยวไทย บ๊ายบายกันเลย บ๊ายบาย สวัสดีก่อน จู สวัสดีก่อน พี่ฟ้า พี่ปิ้น สวัสดีก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ป๊าบ๊ายบาย
บายครับเจอกัน